สวัสดีครับ ช่องชีลองฟาร์ม จากอำเภอเมืองชัยภูมิ คลิปนี้นะครับเราพาท่านผู้ชมมารับชมบรรยากาศในการซื้อขายวัว
โอ้เบียบักทัว
ขายกระบือ ที่ตลาดนัด
แม่มึง
หนองบัวขาว อำเภอเมืองจังหวัดชัย้ภูมิครับ
อุ ย
ตลาดนัดจะเปิดทุกวันพุธนะครับ ช่วงเช้า มารับชมบรรยากาศและการต่อรองราคาการซื้อวัว ซื้อกระบือกันในวันนี้กันเลยครับ
แม่ลูก
มันห้องน้ำผู้สาวหรือ
นี่ยัง อ๋อ อันนี้พ่อพันธุ์เท่านั้นบ่ โอ้สะอ่อนทั้ง
โอ้ไล่เหรอไล่พัดก่อนนะหมดนะ
แม่ลูกน้อย55สั้น ลูกมัน55มันหาเป็นตะผู้55เออทับหลอดท่านลูกมัน โอ้ยบักหลาดน้อย ดื้อ งัวน้อยงัวน้อยโอ้ควายน้อย55วัดตะพูติ โอ้ มันเสีย มันก็เสีย วัดชะละเลย
รถไถ ทางโน้นไถนู่นน่ะ
ชะละเลย
รถเขามาแต่ว่าฉันอยู่ทับล่าง
ตัวใหญ่เติบอยู่ด้วยเนาะหรือมันในรถเด้ ใหญ่มงกุฎอยู่
โอ้ยหนาอยู่
ต้อง8 เดือนแล้วเนี่ย
ปาดเท่าไหร่เนี่ยจ้ะเท่าไหร่
นี่53เนี่ยครับ
โอ
ต่อได้
้
เล็บ
เดือนกุมภาก็ตอก
ลงมันลงเหรอ
ลงมันลงแล้ว
58
มีใบมีหลอด
ตัวใหญ่อยู่นะ
มักแม่ลูก
อ้วนอ้วนดีอยู่
ทีแรกก็ว่า ที่เอาไว้แบบนี้แต่มันก็อยากได้เงินอีกว่าเลยเนาะ
โอ้ ตัวยาวดีอยู่เนาะ
มันยาว
โอ้ยาวใหญ่โอ้ทองเจแล้วก็ยังมาขายอยู่เนาะ <laughs> โอ้ เอาหัวผูน้อยตัวเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยยาย
อันนั้นแม่ลูกน่ะ
เอาแม่ลูก โอ้เนี่ยลูกมันนอนน่ะเตี่ย
จ้าแม่ลูกมันนอนอยู่น่ะ เที่ยงนี้
ตัวแม่แต่ลูกนอนน่ะ
ตัวผู้
ลูกกับตัวผู้
จ้ะ
เท่าไหร่นะคุณน่ะ
ห้องไว้47เนี่ยจ้ะต่อได้จ้ะ
แม่ลูกอ่ะ
จ้ะ ลูกแรก
แม่ลูกก็สั่น โอ้แต่ลูก
สายคันตัวเนี้ยจีจ้ะ
ตัวผู้
ตัวนี้ห้องไว้22เลยจ้ะ
เนี่ยตำรุดหัว22งามอยู่เด้อ
โอ้ตัวแม่จะเฝ้าแง่สอบลูกมันเพิ่งได้ 4 เดือนนึง
อันนั้นแม่ลูก ก็สั่น
จ้าน่ะลูกมันนอนอยู่น่ะ
มึงดูแม่มันน่ะ
แต่ว่ามันขึ้นแล้วได้รอบนึงอ่ะวันนี้ผู้ใดซื้อไป10 กว่าวันก็ได้ทับเลย มันไปขึ้นแล้ว
เออ ดีว่ะเขาท่าว่ะเนาะ
ถ้าผู้ใดซื้อไปก็
แล้วก็ลูกตัวแม่พ่อม
ลูกมันงามดี
อันนี้ 22หัวผูน้อยแต่เนี่ย
สีให้
2ก็ได้
สีงาม
เนี่ยลูกมันเบิ่งลูกมันเลี้ยงติดบดดี
อันนี้ลูกตัวนั้นลูกตัวแม่
ลูกเธอด้วยสุดละ
เอาตัวผู้
สุดละ
ตัวผู้
เพราะหนาลูกน้อยนะ
อ้วนดีเชื่องดีจูงได้ขึ้นรถลงรถนี่ มันมีฟุดมีฟัด
โอ้
มันนี่งวน่ะมันใหญ่ไปอีกอยู่นี่มันเพิ่งลูกแรกมันใหญ่พอ3 ลูกพุ่นน่ะ
แมนอยู่เนาะ
แต่เลย3 ลูกแล้วบ่ใหญ่บ่นี่
47อันนี้
จ้ะ มันปีละตัวหัวน่ะ แต่ลูกปีละตัว
ขอท่า
ท้องไว้ที่มันติดนี่จ้ะก็ได้นิดหน่อย มันลูก จ้ะอันนี้มันขึ้นแล้วเนี่ยถ้าเราไป10
ลูกมันเออ
กว่ามือก็ ทับไม้เลย
โอ้47แม่ลูก เออแม่ลูกตัวผู้ลูกมันนอนอยู่นะ
และลูกมันนอนอยู่
อันนี้มันเป็นอหย่างวะหัวนอนแต่เนาะ
มันเป็นเหตุเข็บกัดมัน
ดู แต่ก็ว่ามันเป็นอหย่างน้ำหูนะสนอก
เข็บกัดมันฉีดยาเลยล่ะ ลูกฉีดยาแล้วก็ล้นดอก
ดูแม่มันตกไง
ไก่
เท่าไหร่ย้ายคุณเนี่ย
68,000ลูกตัวแม่
แม่บอกไง
แต่แม่มันน่ะจะไปขายให้เพิ่น95,000เลยแต่ตอนมันเป็นสาวน้อยๆนะจ้ะ95,000เลยนะหมอเพิ่นซื้อ
แต่ก่อนน่ะ
ย่างงามเลยตอนมันอ้วนน่ะตอนนี้เพื่อนเอาไปไฟใส่กระเปียงแล้วเพื่อนเป็นหมอทั้งผัวทั้งเมีย
อืม
อันนี้มันกระจอยนั่นแหละออกลูกมาแล้วลูกกินนมมันแห้งจอย
ก็แม่นอยู่โอ้
นี่จะน้อยมันเริ่มอ้วนขึ้นแล้ว
ใหญ่ใหญ่ดีใหญ่ดี
โครงสร้าง
ลูกตัวแม่พร้อม
ลูกแรกลูกแรกเป็นชื่อแบบชื่อเรื่อง
อ๋อ
ลูกนี่ก็เป็นลูกนอกเลยน่ะ ทับตัวนอกอย่างดีเลยน่ะมันก็สูงไงมันไม่อยากกินมันจอยคือ
เออ
เพิ่นเป็นหมอแล้วเพิ่นไม่ได้หัวซาเพิ่น
ซื้อให้กินแตะเพียง
ดื้อ
มีแต่เพียงบ่มียาจ้ะ
เห็บ เห็บตัวหูเต็ม
บ่เบิ่งเลยอะเนาะ
บ่สนใจ
ก็ยังว่าหงมันเป็นอีหยัง
นอนให้ใกล้จีเห็บออกตัวก็รู้ว่ามีหยังก็ไปเบิ่งหูแดงนี่คือว่าฉีดยาขับพยาธิหัวกันเห็บหัวกระลนเนี่ย
อ๋อ
ฉีดยาขับพยาธิแล้ว มันจะเลี้ยงหัวเนี่ย
ดื้อ
มันเริ่มอ้วนขึ้นแล้ว
ราคาบ่สูงพร้อมราคาเนี่ย เดี๋ยวก็ได้ทับแล้วเนี่ยบ่ทันโดนหรอกบ่ ปีหลังปีใหม่น้อยๆมือเลย เพราะ68,000 ก็ได้ว่ามันห้องเอาไว้เลย
อืม ตัวใหญ่ดีอยู่
ลูกก็เป็นลูกนอกพร้อม มันหนึ่งบ่ดีย้อนว่ามันจ้อยนี่แหละ
อืม
เฮาเลี้ยงได้อันนี้เฮาไปแต่งเอาได้หญ้านี่หญ้า
จอยสิหลังค่อยบ่ได้แพง ถ้าซื้อมันอ้วนไปมันแพง
พุ่นละยายชาละเลข8 เดือนแล้วสั้นท้องอ่ะ ปูเมนันเฮงใหญ่พุ่นน่ะ
มันมาเตะมันบาซิล
บักใหญ่เลยพุ่นน่ะ
อินโดบราซิล
ลูกก็หูก็ดอกก็เดียวเลย
หลายหูเลย
สะอ่อนเนาะเว้ยโอ้เนี่ยตัวมันงาม พุ่นละควายอ่ะ
ขายไปเลย โอ้ขายไป
นี่หยัง
บามัน ตัวผู้ตัวนี้ตัวนี้เนาะ
พี่เรียกควายอ่ะ ปอดควายแม่นอ้วนดิโอ้บอกนี่แม่
สมมันเลย
ปอด
สมมันว่าอยู่
มามันตัวมันใหญ่แท้
โอ้หลายตัวตัวเนี่ย
ปอด
นี่มาสมกัดตัวหัวรุนนะ
โอ
หนึ่งกัด้
เนี่ยเขาต้องมาเสียตอนไหนได้แนวเนี่ย มันจะมาเสีย
ไงเว้ย โอ้ยไปมันเดี๋ยวมาให้คน ไงหลาย
ปอด เขาขุนแล้วมั้งเนี่ยเนาะ
เออคุณละ
เนี่ยตอนนั้นเขาจะบ่แพงเลย
ตังจูเว้ย
ปอดขามันดูพุ่นอ่ะ
ขาผมไงเว้ย บึกเลย
ปอดมันตัวใหญ่ท้อ มันควายด้วยเพีย เอาตัวผู้ตัวเนี่ย อ๋อ
ไอ้ปูดำนี้ก็ลงนะ หวยไม่หัว หวย หวย
ไว้ตัวผู้
เท่าไหร่ดีเนาะ
พันนี่ยังเหรอพี่ ดำปึ๊ดแท้ปอดใหญ่แท้ ตัวแม่ดิ
เออตัวแม่
งามแท้
สองบ่สุดนะ
ปอด ซื้อมาตัวใหญ่แท้
ไงแบบนี้มันทับมัน
แปลก
ของห้องว่าตัวน้อยแท้
ปอด
หัวร่นดีนะตลอด
เล่ติพุทโอ้บักผู้บักเล่โอ้บักเล่ใหญ่ท้อ ดู
บักเข็มจิต
ปอด โธ่ เล่เท่าไหร่นะเล่
เลข42,000
ปอดบักใหญ่เลยเว้ย42สั้น
ตัวนี้ก็42
ตัวแม่กับราคาเดียวกัน
หมายความว่าไงตัว
ตัวดอน
เนี่ยตัวดอน
เราเอิ้นตัวดอน
ตัวผู้นะ
ตัวผู้
ตัวดอนเนี่ยตัวดอน
42,000ยาย
กล้วยดอน
หัวใหญ่ เออคือควายเหรอ
งัวยายงัวนี่มันก็ลองให้ฟังดอก
บ่เด้อ
ปอดตัวนี้ไหม ตัวเนี่ยเนาะ
โอ้ยตัวนี้
คักเทว่า แต่ว่ามันใหญ่แล้วพันได้ทับมันเนี่ยเว้ย
มันดูไม่อยู่ไม่หลายเลยจ้ะ
ฮะ
งัวสาว42,000จะลงเลย
ตัวแม่กับราคาเดียวกัน
จ้ะ ราคาลงจ้ะตัวได้หมดวัน
ปอด ก็แปลกมันพันได้ทับเว้ยเนาะมันแปลกเว้ย
โอ้ยมันสาวน้อย
<laughs> ตัวใหญ่เลย
นี่มันมีแต่ติ๊กๆนั่น
โอ้
ไปเอาไป
ใหญ่เถอะวะ
โอ้คอตันกูรู้เว้ย
ปอดงัว งามป่ะ
ของเขามันที่พวกเจ๊แบบนี้วะ
อ๋อเพิ่นเกี่ยวหัวอาหารเนี่ยงัวแก
นี่
โอ้กินยา
ฮะ
กิน
บ่ได้กินอาหาร
มันไม่ใหญ่แท้มันอ้วนแท้ ฮะ
ก็มี
ปอดถึงว่ามันเกี่ยวงัวเกี่ยวหัวอาหาร
ไม่ได้ขายเนี่ยป๋าขายราคาเลี้ยงเนาะ
แต่ก่อนเมื่อไรเรียกว่าดิ
ปอดโธ่ บักเล่กับบักใหญ่เลยพุ่นน่ะ
เด้ตันปึ๊บ
เล่ก็อ้วน คุณพ้นพร้อมพุ่นน่ะมึง
ตัวผู้ครับ ราคาเดียวกันแล้ว
งามเลย
ขาผมนี่ว่ะ
งาม แต่ว่าไปอยู่กับเขาอีจอยอยู่
นี่นะ
เขาเกียร์
งัวคนบ่ได้ย่าง
ว่าน้อยแม่มันใหญ่กิน
ก็
ถ้าไปซัดว่าจะกินเยอะเชียว เอาไปเป็นแม่พันธุ์น่ะ
แบ่งกัดตินะพันมันเนี่ย มันใหญ่จังเลย
ใหญ่หลาย
ปอดเด้ มันน่ะมึงมันดูว่าให้ติน่ะ ว่าดีเท่าวะ เออ ให้เพิ่นสนให้เพิ่นแล้วพันนั่นเขายากเนาะ
ใส่ขุมเนาะใส่ขุมหนังมาเนี่ย
นี่
ไปซื้อขุมเมียก็ด่าแม่ไปซื้อเอ้ย ได้เมียเฒ่าก็ด่าดีไอ้นี่ อ้าวคนเฒ่าก็กระดาไปเรื่อยไปเนาะ
โอ้ใหญ่เถอะวะอ้วน หัวมันอ้วนอ่ะ นี่เด้อันนี้เด้ มันเป็นลูกมันดอกดัว มันเป็นลูกมันน่ะ
ฮะ
ลูกมันติ
แม่นครับแต่ว่าตัวเมียกับเพิ่นนี่
โอ้แม่ลูก
ครับได้2 เดือนแล้ว
แม่ลูกแม่ลูก
ก็ผมน้ำนมลูกดีเอง
ปอด
เอาบ่ครับ
เท่าไหร่น่ะตัวผู้นะ
โอ้เดี๋ยวน้องเพิ่น28,000
28,000แล้วท่านจำรถบักเล่อะ ลูกมันเหรอสันปอดลูกอ้วน อ้วน
แม่ก็เลย
อันนี้เพิ่นผสมเล่มันบ่ โอ้มันออกแบบนี้เนาะ
ตัวทับที่นั่นบ่ผสมดอกครับ
มามันแดง ทับ2 เดือนแล้วปอด28,000เนี่ยหนังมันมาเนาะ เสียบักผูไงอ่ะ28,000บักเล่อะ แม่ลูกว่าใดอ่ะ มันอีแยกอยู่ โอ้โอ้ ตัวแม่ตัวหนักข้างกัน นี่ก็ตัวผู้ ตัวผู้ตัวผู้ ถูน้อยตัวหนึ่งตัวนี้
25,000ครับ
25,000โอ้25,000บักผู้น้อย โอ้บามันเอ้ยบาเออบามันล่ะ ครับบ่แดง โอ้ เอาบักผู้ตัวเนี่ย เจ้าตัวผู้
มันรอแบบคนตายตัวนะ
ปอด โอ้ยโอ้ยเอา นี่ยังล่ะ มันยังล่ะ มันตื่นเตะ วาดบักลายอ่ะ ตัวแม่ตัวน่ะ โอ้ควายตัวน่ะ
แต่ไม่ใช่บางคนก็ไม่ขายว่านี่ใคร
โอ้โตใหญ่เลยแม่ ลูกอ่ะลูกสีได้ โอ้ แม่ลูกติดอ่ะ ควายตัวน่ะดูตัวใหญ่แท้ เอาควายพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะควายควายน้อย ดื้อพุ่นล่ะ โอ้เพิ่นเอาแล้วติน่ะโอ้ย โอ้เราเอาลงซื้อบ่ ทันได้ขายดอกเพิ่นใหญ่ ฮะ โอ้ บอกหัวโล้นนะ หัวโล้น 78,000 พอดใหญ่เถอะวะ คอโตดว่าสัน 78,000ตัวผู้ ไงเนาะอ้วนตึ๊บเลยว่ะ โอ้โอ้ ปอดหนอกมันด้วย
ก็แล้วเรียบร้อย
ควายตัวผู้ตัวน่ะ
ตัวผู้นี่ตัวแม่
เอาตัวแม่ว้ายนั่นน่ะบักหำนั่นน่ะ โอ้แม่ก็อ้วนดีนั่นน่ะ ปอดงัวแม่นั่นนี่บักใหญ่เลยว่ะ
กล้วยมันจอยใช่หรอกล้วย
ควายมาจอย ใหญ่อยู่แม่งัวแม่นั่นเนาะ แม่ลูก
แล้วหมอว่าเท่าไหร่ลูก มีคนรู้ราคาสักคน
ควายแม่ลูก หัวอย่างด่างเสือตัวน่ะ ด่างเสือมันแต่ย่านเท่า เสือน้อย
นี่ก็บน20,000 30,000 20,000ก็บักม่วง20,000ก็เป็น ก็บักเขาอ่ะ เขาไล่กันที่เลย20,000กว่าเลย
มันอยู่ทั้งรถเนาะ โอ้ยอยากควายอ่ะ ตัวผู้ดิ อีหยัง อันใด
29,500 3 ตัว
ตัวผู้หรือตัวแม่น่ะ
ตัวแม่
โตละติตา
โตละโตละ
29,500เอ้าก็พอฟังนี่ล่ะ เออ ตัวนี้ เนาะมันใหญ่เติบแล้ว
ว่าแต่มันไม่เติบแล้ว
ตัวนี้ใหญ่แล้วเนี่ย สองตัวนั้นน้อยอยู่นะ ขึ้นเบิ่งแล้ว ขึ้นเบิ่งให้มันชัดแม่นนะ